วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลครับเกจิชื่อดังจังหวัดชัยนาทครับวัตถุมงคลทันหลวงพ่อกวยเสกทันนะครับหลวงพ่อวันเสกนะพี่นะสายพิจิตรสายนครสวรรค์ทันหลวงพ่อสุพจน์เสกครับมาแบ่งปันพี่หลายรายการเลยนะครับพี่นะมาเริ่มรายการแรกในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับวันนี้นะครับผมมีเหรียญหลวงพ่อจวนครับเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองซุ่มครับปีหนึ่งห้านะครับยกช่อฟ้าศาลาวัดเดิมบางคงคารามครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นนิยมรุ่นดังเลยครับพี่ปลุกเสกพร้อมกันกับเหรียญหลวงพ่อกวยหน้าโลนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้ออกวัดเดิมบางคงคารามนะพี่นะซึ่งนะครับถ้าเป็นเหรียญหน้าโลของหลวงพ่อกวยท่านนะครับเล่นหากันหลักหลายหมื่นถึงแสนนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญทรงของหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มครับรุ่นนี้ครับเขาจะมีปลุกเสกนะครับสี่เหรียญสี่เกจินะพี่นะเกจิท่านที่หนึ่งครับหลวงพ่อกวยนะพี่นะท่านที่สองหลวงพ่อแบนนะครับท่านที่สามหลวงพ่อนะครับอ่าหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อแจ่มนะพี่นะอ่าหลวงพ่อกวยหลวงพ่อแบนหลวงพ่อแจ่มนะครับแล้วก็หลวงพ่อจวนนะพี่นะอ่าสี่จตุเหรียญครับปลุกเสกพร้อมกันนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับก็เป็นหนึ่งในสี่เหรียญครับในวาระพิธีปลุกเสกปีหนึ่งห้าวัดเดิมบางนะพี่นะเป็นเหรียญของหลวงพ่อจวนนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มครับอ่ารุ่นนี้ครับ ยกช่อฟ้าวัดเดิมบางนะพี่นะเนื้อทองแดงรมดำครับเหรียญนี้ครับเป็นบล็อกไม่มีเม็ดตานะพี่นะแท้ดูง่ายนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับแท้ดูง่ายเลยนะครับดูที่ขอบตัดนะพี่นะตัดโบราณครับตัดฉีกนะพี่นะดูที่ใบหน้าหลวงพ่อท่านนะครับรุ่นนี้ครับเขาจะมีบล็อกมีเม็ดตาจะเป็นบล็อก top สุดครับแล้วก็บล็อกไม่มีเม็ดตาคือบล็อกรองนะพี่นะบล็อกนี้เลยนะครับบล็อกไม่มีเม็ดตาครับเขาก็จะปั๊มนะพี่นะปั๊มออกนะครับไม่ค่อยชัดนะครับเป็นบล็อกรองนิยมนะพี่นะเหรียญนี้ครับแบ่งให้ห้าร้อยบาทนะครับพี่นะเหรียญนี้แบ่งให้ห้าร้อยบาทครับจัดส่งฟรีการันตีวัตถุมงคลแท้ให้โดยห้างหุ้นส่วนจำกัด New Dekหอพระเครื่องนะครับอ่าต่อมาครับมาที่บล็อก top กันเลยนะครับวันนี้ก็ได้บล็อกนะครับบล็อกมีเม็ดตาเข้ามาแบ่งปันครับบล็อกมีเม็ดตานะครับจะปั๊มคมชัดนะครับสวยดั่งเหรียญจัตุอ่ะขออภัยครับสวยดั่งนะครับพี่นะดั่งเหรียญหน้าโล่หลวงพ่อกวยนะพี่นะอ่าสวยดั่งเหรียญหน้าโล่หลวงพ่อกวยเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นของนะครับหลวงพ่อจวนนะพี่นะเหรียญเขาจะปั๊มคมครับบล็อกมีนะครับมีเม็ดตาแบบนี้นะพี่นะบล็อกมีเม็ดตานะครับบล็อกนิยมครับเขาจะปั๊มชัดนะพี่นะอ่าบล็อกมีเม็ดตานี่เล่นหากันหลักพันนะครับบล็อกไม่มีเม็ดตานะครับเล่นหากันหลักร้อยนะครับองค์นี้เป็นบล็อกมีเม็ดตาครับปั๊มคมชัดผิวสวยเดิมเลยครับพี่อ่าผิวสวยเดิมเลยครับจมูกเดิมๆนะพี่นะอ่าจมูกนี่เป็นปกติครับเหรียญรุ่นนี้ครับปีหนึ่งห้าครับส่วนมากจมูกเขาจะแบบนี้เป็นปกตินะพี่นะอ่าด้านหลังครับ ผิวรุ้งด้วยนะพี่นะ ยกช่อฟ้าวัดเดิมบางครับผิวรุ้งเลยนะครับเหรียญนี้ครับอ่าบล็อกท็อปสุดเอาไปพันสามนะพี่นะบล็อกท็อปนะพี่นะผิวสวยเลยครับผิวเดิมๆนะพี่นะหนึ่งพันสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับทันหลวงพ่อกวยเสกนะครับทันหลวงพ่อจวนหลวงพ่อแบนนะครับทันเกจิหลายคณาจารย์ร่วมเสกนะพี่นะ อ่ารายการต่อมาครับมาที่เหรียญหลวงพ่อทองนะครับวัดพระปางนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อทองปีหนึ่งเก้าครับออกวัดพระปางนะพี่นะสวยเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อทองครับพระครูนะครับพระครูนะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อทองนะพี่นะวัดพระปางนะครับด้านหลังครับก็จะเป็นหลังเจดีย์วัดพระปางนะพี่นะรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นผูกพัทธสีมานะครับผูกพัทธสีมาวัดพระปางปีหนึ่งเก้านะครับแท้ดูง่ายครับเหรียญรุ่นนี้นี่ยังจับต้องได้ครับแต่ใช้พุทธคุณที่ทันหลวงพ่อกวยเสกได้นะพี่นะอ่ารุ่นนี้ครับรุ่นนี้แท้ดูง่ายครับจุดจ่ายตังเลยครับพี่จุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้นะเราจะดูที่นะครับบริเวณนะครับระหว่างครับอ่าระหว่างนะครับอ่าระหว่าง เจ ดี องค์ เจ ดี แบบนี้นะพี่นะอ่าองค์ เจ ดี ครับเราจะเห็นเป็นเส้นนะครับอ่าเป็นเส้นที่เป็นเกิดมาจากการปั๊มนะพี่นะชัดเจนนะครับ อ่าเหนือมาจาก เจ ดี แบบนี้ครับเป็นเส้นคมครับสุดขอบเหรียญนะครับแท้ดูง่ายนะครับรุ่นนี้จะต้องมีทุกเหรียญครับแล้วก็จุดจุดจ่ายตังค์เลยครับทุกเหรียญจะต้องมีเลยนะพี่นะ ตรงดูพี่ๆดูตรงนะครับอ่าวัดพระปรางครับงออาตรงนะครับรอเรือนะพี่นะประมาณตรงรอเรือครับอ่าตรงรอรอเรือตรงพระนะพี่นะอ่ารอเรือตรงพระเราจะเห็นเป็นขีดตัดระหว่าง นะครับพระกับงานนะพี่นะสวยเลยนะครับแท้ดูง่ายครับรุ่นนี้ครับอ่ารุ่นนี้แท้ดูง่ายเลยครับเหรียญหลวงพ่อทองวัดพระปางนะทุกเหรียญจะต้องมีครับเหรียญที่หนึ่งนะครับเหรียญที่สองนะพี่นะอ่าเหรียญที่สองครับ อ่าเหรียญที่สองวัดพระปางนะครับ อ่าเหรียญนี้ครับผมจะมียอดมาแบ่งปันทั้งหมดสี่เหรียญนะพี่นะเอาแบบราคาแบ่งปันไปเลยครับเอาไปเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะมียอดมาแบ่งปันสี่เหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อทองหลวงพ่อกวยเสกครับรุ่นนี้หลวงพ่อกวยนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังหลายคณาจารย์เลยครับพี่ร่วมเสกนะครับอ่าเกจิชื่อดังหลายคณาจารย์ร่วมเสกครับหลวงพ่อทองวัดพระปางนะครับผูกพัทธสีมาครับรุ่นนี้ครับปีหนึ่งเก้านะครับรายการต่อมาครับผมมีนะครับมีเป็นพระผงจตุปีหนึ่งแปดครับจตุรพิธพรชัยนะครับปีหนึ่งแปดครับรุ่นนี้ออกวัดรัตนชัยนะครับขออภัยครับวัดเขาใหญ่นะครับเขาใหญ่สุพรรณนะพี่นะอ่าสุพรรณบุรีครับรุ่นนี้จะเป็นปางสุโขทัยนะพี่นะอ่าปางสุโขทัยครับเขาใหญ่นะครับรุ่นนี้ครับปลุกเสกจัตุด้วยครับแล้วก็เป็นรุ่นนะครับวาระนะพี่นะที่หลวงพ่อกวยเสกนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังหลายคณาจารย์เสกนะพี่นะอ่าเหรียญสวยนะครับอ่าองค์นี้สวยนะพี่นะ อ่าองค์นี้สวยครับปรางสุโขทัยนะครับหลวงพ่อกวยเสกครับจตุรพิธพรชัยสุพรรณบุรีปีหนึ่งแปดนะครับพระดีปีลึกหน้าสะสมนะพี่นะองค์นี้นี่แบ่งให้องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับอ่าองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ อ่ารายการต่อมาครับมาที่ศิวลีนะครับวัดเทพากรปีหนึ่งหนึ่งห้าครับอ่าเทพากรหนึ่งห้าครับเนื้อผงน้ำมันครับรุ่นนี้หลวงพ่อกวยเสกหลวงปู่โตะเสกนะพี่นะ อ่าปีหนึ่งห้าครับพระศิวลีเทพากรนะครับแท้ดูง่ายครับอ่าองค์นี้จะเป็นผงน้ำมันครับเขาจะเรียกว่าพระศิวลีพิมพ์ถอดพิมพ์นะพี่นะอ่าพิมพ์ถอดพิมพ์ปีหนึ่งห้านะครับเทพากรนะพี่นะสวยเลยนะครับ เอาไปสี่ร้อยบาทครับองค์นี้นะพี่นะองค์ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับอ่ารายการต่อมาครับมาที่รูปถ่ายหลวงพ่อกวยครึ่งองค์นะครับปีหกสี่นะพี่นะปีหกสี่รุ่นรวมใจสิทธิ์ครับรูปฉากนี้มีประสบการณ์มากมายเลยครับไม่ว่าประสบการณ์ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับรอดจากนะครับ เอ็ม ยี่สิบหก นะพี่นะเป็นประสบการณ์ทางด้านระเบิดนะพี่นะประสบการณ์โชคลาภก็มีนะครับรุ่นนี้ครับแท้ดูง่ายครับรูปบานนี้นี่มีเก๊มีปลอมเสริมมากครับในช่วงปีหกห้านี่เก๊ระบาดเลยครับพี่รุ่นนี้แท้ดูง่ายครับจุดจ่ายตังเลยครับพี่ดูที่ หลวงพ่อกวยชุตินทโรครับสระโอตรงกับขีดเส้นสังคติครับพี่แล้วก็ใบหน้าแววตาของหลวงพ่อท่านจะมีเม็ดสีนะครับอยู่เหนือศีรษะนะครับอยู่ที่จุดเม็ดตาแบบนี้นะครับพี่นะสวยเลยนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นหลังยันอิติปิโสเตี้ยครับยันอิติปิโสครับหรือว่ายันหนุนดวงครับพี่นะรุ่นนี้ก็พุทธคุณจะโดดเด่นทางด้านหนุนดวงนะครับหนุนดวงกันดวงตกแบบนี้นะพี่นะโชคลาภต่างๆค้าขายดีนะครับพี่นะแบ่งให้บานละสามร้อยครับรูปครึ่งองค์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่นะเป็นรูปนิยมเลยครับรองจากยันคู่ก็ต้องครึ่งองค์ครับพี่ในปีหกสี่นะพี่นะ บานละสามร้อยบาทนะครับอ่ารายการต่อมาครับมาที่นะครับ รูปยันคู่ครับปีหกสามนะพี่นะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยยันคู่ปีหกสามครับบานนี้นะครับแท้ดูง่ายเหมือนกันครับ ดูที่บริเวณสังคติของหลวงพ่อกวยท่านนะครับสังคติของท่านครับลายน้ำจะเฉียงครับพี่ลายน้ำจะเฉียงลงชัดเจนนะครับแล้วก็แววตาหลวงพ่อท่านคมชัดยันทั้งสองข้างนะครับตึงคมนะพี่นะสวยเลยครับรุ่นนี้ครับบานนี้ครับไม่มีเขี้ยวนะครับด้านหลังเด้งนะครับบานนี้ไม่มีคราบกาวเปื้อนนะพี่นะแบ่งให้เลยครับพี่เอาไปบานละสามร้อยบาทนะครับอ่าบานละสามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะบานนี้สวยเลยครับเลี่ยมเดิมวัดนะพี่นะงานเลี่ยมเดิมวัดนะครับเขาจะเลี่ยมเป็นงานนะครับอ่ากรอบน้ำตาลแบบนี้ครับสวยเลยนะพี่นะอ่าเอาไปบานละสามร้อยบาทครับยันคู่นี้ถือว่าเป็นรูปรองนิยมจากครึ่งองค์ครับถ้าเกิดเป็นรูปครึ่งองค์ท่านไม่มีเขี้ยวก็สตาร์ทที่เจ็ดแปดเก้าร้อยแล้วครับพี่นะอ่าองค์นี้นะครับเป็นแบบไม่มีเขี้ยวครับยันคู่นะพี่นะลองนิยมจากมีเขี้ยวนะครับอ่ารายการต่อมาครับมาที่พระสมเด็จครับพี่ พระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมปีสี่เจ็ดนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธปลุกเสกครับแล้วก็รุ่นนี้ครับเป็นองค์สมเด็จนะพี่นะพระสมเด็จบางขุนพรหมครับพิมพ์นะครับรุ่นนี้ครับเขาก็จะผสมมวลสารเก่าของบางขุนพรหมแตกหักกรุทันนะครับสมเด็จพุทธจารย์โตปลุกเสกแบบนี้นะครับมีมวลสารหินต่างๆหินวิเศษศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเยอะมากนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์อกคุดเสียนบาทแช่น้ำมนต์นะพี่นะ อกคุดเสียนบาทแช่น้ำมนต์นี้ผมแบ่งให้องค์ละสามร้อยห้าสิบครับแล้วก็อกคุดเสียนบาทแบบไม่แช่น้ำมนต์องค์นี้จะมีกระเทาะหน่อยเอาไปสองร้อยนะครับอ่าสองร้อยบาทนะครับอ่าแล้วก็พิมพ์นะครับ อ่าองค์นี้นะครับก็จะเป็นพิมพ์นะพี่นะพิมพ์ปกโพนะครับปกโพพิมพ์ตื้นนี่แบ่งให้สามร้อยห้าสิบครับบางขุนพรหมรุ่นนี้ถือว่าน่าเก็บเลยครับพี่นะเป็นชุดที่ผมแยกมาจากชุดกรรมการกล่องใหญ่เลยนะครับอ่าบางขุนพรหมรุ่นนี้พระดีปีลึกปีสี่เจ็ดนะครับอายุพระผ่านมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบกว่าปีแล้วครับพี่นะสวยเลยนะครับ อ่ารายการต่อมานะครับมาที่นะครับเหรียญนะครับอ่าเหรียญหนุมานมหาปราบหลวงปู่เร่งวัดดงแขวนปีห้าเจ็ดครับพี่เหรียญรุ่นนี้ทันหลวงปู่ทันหลวงปู่เร่งท่านเสกนะพี่นะอ่าทันหลวงปู่เร่งท่านเสกครับเหรียญหนุมานมหาปราบครึ่งองค์หลวงปู่เร่งนี้แต่ก่อนนี้เล่นหากันองค์หนึ่งครับสี่ห้าหกร้อยต้องมีครับเอาเฉลี่ยไปเลยนะพี่นะเอาไปองค์ละสองร้อยครับอ่าองค์ละสองร้อยบาทเหรียญรุ่นนี้ครับขึ้นชื่อเลยครับสายเหนียวเมืองอุทัยธานีครับหลวงปู่เร่งศิษย์หลวงปู่เคลือบนะครับอ่าสวยเลยนะพี่นะด้านหลังเป็นหลังหนุมานนะครับมีลันเลขกำกับด้วยครับพี่สร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับองค์นี้เลขห้าหกเก้านะครับหลวงปู่เร่งวัดดงแขวนนะพี่นะสายจังหวัดอุทัยธานีทราบกันดีนะครับ รายการต่อมานะครับมาที่เหรียญนะครับมาที่เหรียญครับของนะครับอ่าเหรียญของหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับปีหนึ่งเก้านะครับเกจิชื่อดังครับวัดจันเสนนะพี่นะอ่าหลวงพ่อโอดวัดจันเสนครับเหรียญสร้างอาคารเรียนปีหนึ่งเก้าเหรียญนี้นี่แบ่งให้ห้าร้อยครับพี่แต่ก่อนนี้เล่นหากันพันก็บาทนะพี่นะแต่ก่อนนี้เล่นหากันหลักหลายพันเลยครับแต่ก่อนนี้ถ้าเกิดเปิดพันหนึ่งนี่ปิดไวเลยครับพี่นะเหรียญรุ่นนี้ครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนปลุกเสกนะพี่นะพระดีปีลึกนะครับเหรียญนิยมของท่านเลยครับแล้วก็องค์นี้ผิวนะครับผิวสวยนะพี่นะองค์นี้ผิวสวยครับ ผิวรุ้งม่วงๆครับเขาเรียกว่าผิวออกนะครับอ่าออกรุ้งนะพี่นะผิวรุ้งสวยเลยนะพี่นะปีกแมลงทับนะครับอ่าผิวสวยครับแท้ดูง่ายนะพี่นะหนึ่งเลยครับดูที่ใบหน้าหลวงพ่อท่านคมชัดบล็อกปั๊มคมชัดตัวหนังสือนะครับคมชัดแบบนี้นะพี่นะหลวงพ่อโอดจันเสนนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะพี่นะ อ่ารายการต่อมานะครับมาที่หลวงพ่อโมวัดจันทนารามครับปีห้าเก้านะครับรุ่นนะครับบารมีสามสิบทัศนะพี่นะ อ่าเหรียญนี้ครับเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่ปลุกเสกณอุโบสถวัดจันทนารามครับ อ่าเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวเลยนะพี่นะหลวงพ่อโมครับสายเหนียวเมืองห้วยกดครับเหรียญแบบครึ่งองค์ท่านนะพี่นะเอาไปสองร้อยห้าสิบครับเนื้อรมดำผิวรุ้งนะพี่นะเนื้อรมดำผิวรุ้งครับ รายการต่อมาครับมาที่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับออกวัดคลองคูนรุ่นอุดมทรัพย์ปีห้าห้านะครับรุ่นนี้หลวงพ่อวันเสกนะพี่นะต่อโค้ดหลวงพ่อวันชัดเจนนะครับอ่าเอาไปสองร้อยบาทเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะพี่นะหมดแล้วหมดเลยนะครับอ่าเหลือองค์สุดท้ายนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่นะ อ่ารายการต่อมาเลยนะครับเสือนั่งเต่าครับปีห้าสามครับเป็นชุดที่ผมแยกมาจากช่อนะพี่นะแยกมาจากช่อกรรมการครับตัดช่อเลยครับพี่นะเป็นช่อที่สร้างเก้า เก้าองค์นะพี่นะสร้างเก้าช่อนะครับชุดนี้ก็เป็นหนึ่งในเก้านะพี่นะอ่าหนึ่งในเก้าตัดแยกมาเลยนะพี่นะเอาไปสี่ร้อยนะครับเอาไปสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับเสือนั่งเต่าหลวงพ่อวันครับพี่พระดีปีลึกนะพี่นะรุ่นนี้ครับปีห้าสามอ่าสวยเลยนะครับเสือนั่งเต่าหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับ อ่ารายการต่อมานะครับมาที่สมเด็จแหวกม่านพิมพ์ใหญ่นะครับปีห้าสามครับหลวงพ่อกวยปีห้าสามนะพี่นะ รุ่นฉลองเรือนไทยนะครับปีห้าสามเลี่ยมเดิมอ่ะขออภัยครับเลี่ยมใหม่นะพี่นะอ่ารุ่นนี้ครับเขาก็จะมีงานเลี่ยมเดิมด้วยครับแต่งานเลี่ยมเดิมนี่ก็จะหายากหน่อยนะครับเหรียญอ่าองค์นี้เป็นเลี่ยมใหม่ครับแล้วก็มีกล่องเดิมครบนะพี่นะแบ่งให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าเลี่ยมกันน้ำนะครับเลี่ยมกันน้ำสวยนะพี่นะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับองค์นี้นะครับสวยเลยนะพี่นะ อ่าหลวงพ่อกวยปีห้าสามฉลองเรือนไทยพิพิธภัณฑ์นะครับมวลสารเก่าเยอะมากครับรุ่นนี้ครับพระในช่วงนะครับอ่าพระในช่วงปีห้าสอง ห้าสามปีสามเก้านี่มวลสารเยอะมากนะครับเพราะว่าปีห้าสามนี่เขาก็ใช้มวลสารเก่าของปีสามเก้านะครับใช้มวลสารต่างๆของหลวงพ่อกวยครับอาทิเช่นนะครับจีวรเกศาหลวงพ่อท่านนะพี่นะที่นะครับอ่าอยู่ที่โรงแก้วสรีระหลวงพ่อท่านครับที่จะต้องนะครับอ่าที่จะต้องนะครับเปลี่ยนทุกปีนะพี่นะอ่าเขาก็จะมาบดผสมเป็นมวลสารด้วยนะครับองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ อ่ารายการต่อมาครับมาที่พระปากน้ำหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับปีสามหก องค์นี้มีกระเทาะหน่อยนะพี่นะปากน้ำนะครับหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับจังหวัดนครสวรรค์ครับเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะพี่นะองค์นี้นะครับอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่ารายการต่อมานะครับมาที่นะครับของหลวงพ่อวิชาวัดศรีมณีวันครับหลวงพ่อวิชาท่านครับปัจจุบันท่านอยู่วัดชอนทุเรียนนะพี่นะตากฟ้านะครับนครสวรรค์นะพี่นะอ่าหลวงพ่อวิชาท่านนะครับถือว่าเป็นเกจิชื่อดังครับในสมัยท่านนะครับอ่าในสมัยท่านนะครับอยู่ชัยนาทนะพี่นะอยู่มโนรมนะครับชัยนาทนะครับท่านก็มาร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลของหลวงปู่สุขปีหนึ่งแปด หนึ่งเก้าสองศูนย์นะครับวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อกวยนะครับอ่าก็ในสมัยท่านอยู่ชัยนาทท่านก็มาร่วมเสกให้กับหลวงปู่สุขหลวงพ่อกวยบ่อยนะครับพี่นะอ่าเหรียญนี้ครับก็จะเป็นเหรียญปีหนึ่งเก้านะครับปีหนึ่งเก้าสมัยนะครับหลวงพ่อวิชาท่านนะครับอ่าจำพรรษาอยู่ที่วัดศรีมณีวันครับพระดีปีลึกน่าสะสมเลยนะพี่นะอ่าเหรียญนี้แบ่งให้สามร้อยนะครับเหรียญนี้แบ่งให้สามร้อยบาทครับเนื้ออัปปาก้าครับพี่นะหลวงพ่อวิชาวัดศรีมณีวันครับอ่ารายการต่อมานะครับมาที่นะครับ หลวงพ่อสมชายเกสโลครับอ่าเป็นศิษย์ของนะครับหลวงพ่อบุญยังนะพี่นะหลวงพ่อบุญยังหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองมอนแบบนี้นะครับหลวงพ่อหลวงพ่อสมชายท่านครับถือว่าเป็นสายตรงหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะพี่นะหลวงพ่อสมชายเกสโลครับด้านหลังเป็นหลังหนุมานนะครับเนื้ออัปปาก้าลงยาเขียวครับเอาเฉลี่ยไปเลยครับพี่นะหน้าผมไปเช่ามาจากหน้าตู้วัดห้าร้อยครับพี่เอาไปสามร้อยนะครับอ่าเอาไปสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อสมชายเกสโลนะพี่นะแห่งวัดหนองน้อยนะครับอ่ารายการต่อมานะครับมาที่เหรียญหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับอ่าหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยพิจิตรนะพี่นะโพทะเลนะครับสายหลวงพ่อเงินครับอ่าองค์นี้นี่เอาไปองค์ละสองร้อยนะครับอ่าองค์ละสองร้อยครับเหรียญกงจักรรุ่นสองปีสี่หกนะครับกงจักรรุ่นสองปีสี่หกน่าเก็บนะพี่นะถ้าเกิดรุ่นแรกนี่เล่นกันหาเล่นหากันหลักพันนะพี่นะอ่าองค์นี้เอาไปสองร้อยพอครับอ่ารายการต่อมาครับมาที่นะครับชุดแบ่งปันเลยครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับเหรียญดวงเศรษฐีแบบนี้นะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นอายุวัฒนมงคลปีห้าเก้านะครับอ่าแล้วก็มาที่เหรียญครับเหรียญปีนะครับปีหกศูนย์ครับรุ่นเงินไหลกองทองไหลอ่าทองเหลือเก็บแบบนี้นะครับอ่าเหรียญที่สองนะครับอ่าเหรียญที่สามครับเหรียญที่สามเป็นเหรียญครับพี่นะอ่าเป็นเหรียญทรงนะครับหลวงพ่อเงินครับทรงหลวงพ่อเงินแบบนี้นะครับสามเหรียญนี้นะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบพอครับพี่สามเหรียญสองร้อยห้าสิบบาทครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะพี่นะอ่ารุ่นนี้ครับเอาเป็นชุดแบ่งปันไปเลยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับอ่ารายการต่อมาเลยนะครับมาที่ของหลวงพ่อนงครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับปีหกหนึ่งนะครับรุ่นสร้างเจดีย์นะพี่นะปีหกสองครับเป็นเนื้อหล่อนะพี่นะเนื้อหล่อชนวนเก่าครับเอาไปสองร้อยครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับสายหลวงพ่อเงินนะพี่นะสวยเลยนะครับรุ่นนี้นะครับอ่ารายการต่อมาเลยนะครับหลวงปู่สุขนะครับออกโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมปีสี่สิบนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้เอาไปสามร้อยนะครับเหรียญครึ่งองค์หลวงปู่สุขนะพี่นะอ่ารายการต่อมามอหลวงพ่อวันครับมอปากกาครับหลวงพ่อวันครับแกะมาจากกระดูกครับเอาไปเล่มละนะพี่นะอ่าเล่มละห้าร้อยบาทครับมอปากกาหลวงพ่อวันนะพี่นะอ่ามอปากกาหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับเดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะพี่นะอ่ามอปากกาเหลือเล่มสุดท้ายแล้วครับเอาไปเล่มละห้าร้อยนะครับอ่าสวยเลยนะพี่นะมอปากกาหลวงพ่อวันครับหลวงพ่อวันท่านก็จะโด่งดังทางด้านสายเครื่องรางครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดคู่ชีวิตนะครับทางด้านเครื่องรางสายสายนะพี่นะสายเบี้ยแก้นะครับสายประหลัดขิกท่านโด่งดังมากนะพี่นะเพราะว่าท่านเรียนตำรับตำราสายหลวงพ่อมหาโพธิ์นะขออภัยครับหลวงพ่อโพนะพี่นะวัดวังหมาเน่านะครับสายหลวงพ่อเงินครับอาจารย์หลวงพ่อเงินแบบนี้นะครับอ่ารายการต่อมาครับรูปหลวงพ่อวิชัยนะครับไตรมาสปีหกหกนะครับผมจะมีฉากสีกับฉากขาวดำปั๊มสิงเอาไปบานละสามร้อยห้าสิบครับพี่อ่าบานละสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะอ่ารายการต่อมาเลยนะครับรูปนะครับยันคู่นะครับยันคู่หลวงพ่อกวยปีหกเจ็ดนะครับหลังตะกรุดสามกษัตริย์ครับย้อนยุคปีหนึ่งสอง หนึ่งห้าสองหนึ่งครับบานนี้นี่แบ่งให้บานละสามร้อยนะครับบานละสามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ อ่ารายการต่อมาครับมาที่นะครับ อ่ามาที่นะครับอ่าเหรียญฉลุนะพี่นะเหรียญหล่อฉลุครับ เหรียญหล่อฉลุนะครับของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีสามเก้าไปสองร้อยนะครับหลวงพ่อวันเกจิหลายคณาจารย์เสกนะรุ่นนี้นะครับพระดีปีลึกเลยนะครับรายการต่อมานะครับมาที่ เหรียญพรพระพรหมหนึ่งหกแปดนะพี่นะ พรพระพรหมหนึ่งหกแปดเอาไปห้าร้อยนะครับหลังมีมวลสารหลวงปู่มหาศิลาด้วยครับจาพนมนะครับนักแสดงฮอลลีวูดนะครับเป็นผู้จัดสร้างครับอ่ารุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะพี่นะ รายการต่อมาหลวงปู่สุขเหลือเหรียญเดียวแล้วครับเนื้อทองแดงมหาราบนะพี่นะ เหรียญกฐินปีหกสองหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับหลังคุดมหาอำนาจนะครับรุ่นนี้ครับมหาลาภโชคลาภดีนะครับมหาอำนาจดีด้วยครับรุ่นนี้นะพี่นะ เอาไปเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทครับ อ่าสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะ อ่ารายการต่อมาครับเหรียญเจริญพรนะครับ เหรียญเจริญพรนะครับของนะครับอ่าเหรียญเจริญพรนะครับของหลวงพ่อคูณปีหกศูนย์นะพี่นะ เหรียญนี้เอาไปร้อยอ่ะของหลวงพ่อหลวงพ่อวันนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูณนะครับเอาไปร้อยเก้าเก้านะครับอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ อ่ารายการต่อมาครับมาที่นะครับมาที่เหรียญเมตตาครับหลวงพ่อสมบุญวัดลำพังบองนะพี่นะเอาไปเหรียญละเจ็ดร้อยนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับอ่าเหรียญไม่ตัดปีกด้วยครับเนื้อสัตตะนะพี่นะ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับหลวงพ่อสมบุญวัดลำพังบองนะพี่นะ อ่ารายการต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อนะครับสุพจน์วัดนะครับวัดศรีทรงธรรมนะพี่นะนครสวรรค์ครับผมจะมีเนื้ออัปปาก้ากับเนื้อสัตตะครับเอาเฉลี่ยไปเลยครับ เอาไปเฉลี่ยองค์ละสามร้อยพอครับพี่นะเฉลี่ยให้เลยนะครับเอาไปองค์ละสามร้อยนะครับหลวงพ่อสุพจน์นะพี่นะสายเหนียวนครสวรรค์นะครับ รายการต่อมานะครับมาที่นะครับเหรียญเจ้าสัวมหาเศรษฐีหลวงพ่อวันครับเจ้าสัวมหาเศรษฐีหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับพี่นะปีหกสองนะครับปีหกสองนะพี่นะเหรียญนี้นะครับแบ่งให้นะครับอ่าแบ่งให้เหรียญละสามร้อยครับเนื้อปอกกระสุนลูกปืนนะครับอ่าเนื้อปอกกระสุนลูกปืนครับพี่นะสวยเลยนะครับ อ่ารายการต่อมาครับมาที่เหรียญครับ มนพระการชนะจนนะครับพี่อ่ามนพระการชนะจนหลวงพ่อกวยครับรุ่นนี้ครับเสกหลายวัดมากครับรุ่นนี้สิบหกวาระพิธีนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้นะครับอ่ารุ่นนี้ครับหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้หลวงพ่อวิชัยนะครับอ่าแล้วก็นะครับเกจิชื่อดังหลายคณาจารย์ร่วมเสกเลยครับเหรียญมนพระการชนะจนนะครับ รุ่นนี้ครับอ่าได้ฉายาว่าเหรียญหล่อไม่ละลายนะพี่นะ อ่าสุดยอดประสบการณ์เลยครับหลังหนุมานครับเหรียญนี้เนื้ออัปปาก้าด้วยครับพี่องค์นี้เลขเจ็ดเก้าเก้านะครับอ่าเจ็ดเก้าเก้าครับเอาไปเหรียญละนะครับเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะอ่าเหรียญละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่ารายการต่อมาครับเหรียญนะครับหลวงพ่อเปลื้องนะครับวัดลาดยาวนครสวรรค์ครับเนื้อวะเนื้อนวะโลหะนะพี่นะอ่านวะโลหะหน้าชนวนนะครับเอาไปเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าสายนะครับหลวงพ่อเปลื้องท่านเป็นสายหลวงปู่สุขนะครับสายปู่สุขสายพ่อเดิมนะพี่นะ เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสวยเลยนะพี่นะวัดลาดยาวนครสวรรค์นะครับ รายการต่อมาครับเป็นชุดแบ่งปันนะพี่นะเป็นเหรียญนะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณเจริญลาภของนะครับหลวงพ่อหยัดนะครับวัดลำกระดานครับกรุงเทพมหานครนะพี่นะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่นะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณครับหลวงพ่อหยัดนะพี่นะ ปีหกสามนะครับกับนะครับเหรียญนะครับไอ้ส้มฉุนนะพี่นะขออภัยครับไอ้ไข่นะครับไอ้ไข่หกสามนะครับไอ้ไข่หกสามครับเอาไปสองเหรียญนะครับพี่นะ สองเหรียญจัดโปรไปเลยครับไอ้ไข่นะครับเป็นลงยาแบบนี้นะครับสองเหรียญนี้เอาไปสองร้อยนะครับตกเหรียญละหนึ่งร้อยนะพี่นะสองเหรียญสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาครับมาที่สมเด็จใบสมอเก้าวัดหนองตาแก้วครับปีห้าเจ็ดครับออกวัดหนองตาแก้วนะพี่นะรุ่นนี้ครับรุ่นนี้หลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนนะครับร่วมเสกนะครับเกจิชื่อดังหลายคณาจารย์เสกครับก็จะมีผงนะครับวิเศษนะครับผงนะครับผงศักดิ์สิทธิ์นะพี่นะเป็นหนึ่งครับใบสมอนะครับ ใบสมอที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกไว้ที่วัดหนองตาแก้วแบบนี้นะพี่นะผสมอยู่ด้วยครับอ่าทรายพระพุทธรูปที่อยู่ในโบสถ์แบบนี้นะครับผงตะเคียนทองต่างๆนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลางครับผมจะมีพิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็กนะพี่นะเอาไปองค์ละสองร้อยนะครับ อ่าองค์ละสองร้อยบาทนะพี่นะ อ่ารายการต่อมาครับมาที่นะครับมาที่พระผงพระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อพิงค์ครับอ่าเนื้อว่านนะพี่นะอ่าเนื้อว่านครับหลวงพ่อพิงค์นะครับวัดซับชมพูนะครับอ่าเอาไปองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะพระเจ้าห้าพระองค์นะครับรุ่นนี้แกะพิมพ์บล็อกหนึ่งห้าหลวงพ่อเงินครับอ่าแกะบล็อกหน้าครับของพระเจ้าห้าพระองค์ปีหนึ่งห้าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานด้วยนะพี่นะ สวยเลยนะครับ อ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังเพียงเท่านี้นะพี่นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเหมือนเดิมนะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนครับผมก็จะขึ้นลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะครับไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ไว้ให้ด้านบนคลิปนะครับ